สวัสดีค่ะพี่ไม้ นี่ตอนนี้เรากำลังคัดเสื้อผ้านะคะ ทุกคนแล้วเกลลี่ก็ช่วย ช่วยเลือกนะคะ เสื้อผ้านะคะนี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดอยู่ที่โกดังขายเสื้อผ้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าตอนนี้เกลลี่กับพี่ใหม่ทำอะไรกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหม่ นี่ตอนนี้เรากำลังคัดเสื้อผ้านะคะ ทุกคนแล้วก็จะขายให้พ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายนะคะ ตัวละห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็หนึ่งบาทนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะมีห้าสิบสตางค์แล้วก็หนึ่งบาทนะคะ ทุกคนคือกองนี้นะคะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจสามารถมาได้ที่หน้าร้านของเราหน้าโกดังนะนั่นก็คือโกดังอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิ่ม
สวัสดี
นี่นะคะ เจ้าของโกดังของเรานะคะ ทุกคน อันนี้พี่นิ่มขายตัวเท่าไหร่คะ
ขายตัวละหนึ่งบาท
เออหนึ่งบาทแล้วก็กองที่เกลลี่อยู่ตรงนู้นนะคะห้าสิบตังค์ทุกคนคือมันถูกมากพ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากจะลองรับไปขายก็สามารถมาได้ที่ อำเภอหางดงนะคะหนองโขงเนาะนี่โกดังมีที่เดียวนะคะ ในหนองโขงนะคะ ทุกคน นี่โอ้โหเกลลี่ก็ช่วย ช่วยเลือกนะคะ เสื้อผ้านะคะนี่ โอ้โห เยอะมากทุกคนดูดิ สูงมาก วันที่สามสิบนะคะ เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วก็คนไหนที่ไม่มีเงินลงทุนจะขายเสื้อผ้าแต่อยากรับไปขายนะคะ สามารถมารับได้เลยนะคะ ทุกคนตัวละหนึ่งบาทสามารถเอาไปขายได้ ตัวละสิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือว่าขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่สภาพของเนื้อผ้าเลย อยากจะบอกว่าเสื้อผ้าของเราดีนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู เนี่ยทุกคนหนึ่งบาทหนึ่งบาทมาซื้อได้สวยนะเนี่ยไม่ได้โกหกอันนี้เป็นสินค้านำเข้าเสื้อผ้านำเข้านะคะ ทุกคน นี่เกลลี่ก็ช่วยทำงานนะคะ เก่งมากเกลลี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เออไม่เหนื่อยใช่ไหมคะโอเค นี่ทุกคนโกดังเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย